สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้เป็นวันที่10กรกฎาคมพศ2563จ้าก็พบปะกันกับสาวดำพารวยกันอีกเหมือนเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะช่องสาวดำพารวยเป็นเพียงสื่อกลางแนะนำแนวทางให้แฟนคลับทุกท่านได้หาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะเผื่อว่าเราจะได้มีโชคเป็นลาบอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะค่ะแฟนคลับเนาะเราก็มีความหวังเนาะ ันนี้สาวดำพาเรือกำลังเดินทางกลับนะคะเข้ามากับลูกชายเหมือนเช่นเคยนะคะนี่ลูกชายสาวดำนอนหลับนะคะนะคะ <c oughs> ไปไหนมาไหนก็กับสาวดำตลอดลูกชายสาวดำนะคะ <c oughs> ชีวิตสาวดำก็มีอย่างนี้ละคะ่ะจะไปไหนมาไหนก็ไปกับลูกโตโตนะคะไปกับลูกโตโต้ไปด้วยกันตลอดนะคะลูกชายก็จะหลับอยู่ข้างๆตลอดนะคะ ันนี้ก็นอนลับลืมละ <c oughs> นะคะแฟนกลับที่รักจ๋าชีวิตของคนเรานั้นไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวค่ะบางคนก็มีความสุขมีความสุขอยู่กับชีวิตอ่าส่วนเป็นคนที่มีความสุขก,กับชีวิตของตัวเองหมายความว่ามีความสุขก,กับชีวิตของของใครของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็มีเพื่อนมีฝูงอยู่กับคนกลุ่มมากบางคนก็อยู่สี่สห้าคนบางคนก็อยู่ตัวคนเดียวเลยนี่แหละบางคนก็คือสาวดํำนี่แหละค่ะบางคนนั้นะนะคะอยู่คนเดียวทั้งชีวิตเลยสาวดานะคะ,ะวันนี้ก็จะกลับบ้านนะคะไปเยี่ยมตะเกียงนะคะเป็นว,ว่าเป็นมากได้ข่ะว,ว่าเป็นหนักเลยนะคะสาวดำก็เดินทางมาใกล้ๆใกล้จะเข้าขงบงอุดรแล้วเนี่ยนะคะ ก็เมื่อจะพักได้โทรไปถามข่าวแล้วก็บอกว่ากินข้าวกินน้ําไม่ได้เลยได้สี่ห้าวันแล้วซึ่งหมอโรงพยาบาลขอนแก่นไปอยู่สามสี่วันนะคะเมื่อวันเมื่อวันก่อนนี่สาวดาก็ส่งเงินไปให้อาเป็นค่าใช้จ่ายห้าพันนะคะสองวันเมื่อวานนี้สาวดำก็อดไปให้อีกสามพันนะคะเพราะว่ามีมีค่าใช้จ่ายเพราะว่ายเยแก้งคุณพ่อคุณแม่ยากเกยงก็เสียหมดนะคะเมียแกมีเมียสองคนก็ เสียหมดต้องสองคนนะคะสาวดำก็เลยให้น้องโอนเนี่ยนะคะรับมาเอามาอยู่ด้วยเอามาเลี้ยงดูนะคะเอามาเลี้ยงดูปูเสือนะคะถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เ,เลี้ยงได้ดูแลกันมาก็ไม่ไม่มีปัญหาสําหรับจิตใจของสาวดํานั้นสะอาดบริสุทธิ์ขุด่องนะคะเจตนาของสาวดานี่เจตนาอันขาวสะอาดนะคะซึ่งหญ่แก้งก็ไม่มีทางไปนะคะไม่มีใครเลยนะคะญาติพี่น้องก็ไป ไม่มีเลยนะคะก็มีแค่สาวดำนะคะน้องสาวดำก็เลยให้น้องโอเนี่ยไปรับมาอยู่ด้วยนะคะเอามาอยูไ่ได้สิบปีแล้วทีนี้ก็มา,อ,าอยู่กับน้องโอได้สิบปีนั่นแหละคะ่ะก็เลยเอาป็อยู่สาวดำให้ออกไปอยู่ที่นานะคะเพตอนนี้ใหญ่เงยนก็เป็นหนักนะคะสาวดำก็ช่วยได้เท่าที่สาวดำพอจะช่วยได้นะคะ าสาวดำก็ไม่ใช่คนรวยนะคะไม่ใช่คนรวยจะแต่เป็นคนที่อพออยู่พอกินธรรมดาะคะ่ะสาวดำก็อยู่คนเดียวมาตลอด30มสิสามสิบกว่าปีที่สาวดำอยู่คนเดียวมานะคะสามสิบเจ็ดสามสิบแปดปีนี้แหละนะคะแต่ก่อนก็ไม่ได้อยู่กับน้องหมานะอยู่คนเดียวเลยนะคะน้องน้องหมานี่สาวดำเพิ่งมาเลี้ยงเมื่อประมาณสิบสิบหกสิบเจ็ดปีนี้เองนะคะ ก็เลี้ยงเนี่ยไอ้ที่เลี้ยงเนี่ยก็เลี้ยงด้วยความรักจริงๆกรักจริงๆค่ะรักจนเอามาเลี้ยงอะนะคะจะเอามาเลี้ยงเป็นคือคือสาวดําจะไม่ไม่ใช่รักผ้ามื่อนะคะแต่รักรักทุกทุกสิ่งที่มีชีวิตแต่ที่เราจะเอามาเลี้ยงเนี่ยเราก็เอามาเท่าที่เราจะเอาหอบหิ้วไปไหนมาไหนด้วยได้มีเวลาดูแลเขาอย่างซาร่ากับซาร่าก็คือเมียเมียของตโตนะคะเมียของตโตสาวดําก็ให้เขาแต่งแต่งงานเมื่อตอน ตัวโต,วตวอายุปีสิบสิบห้าสิบหกเดือนนี่แหละเราส่วนยาส่วนซาร่าซาดําก็เอาไปซื้อมาตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนจนได้แปดเก้าเดือนนะครับเขาก็ถึงได้มีลูกด้วยกันนะคะก็แต่งงานใ้เขาตอนนั้นแหละจึงก็มีลูกด้วยกัน,นะคะ่ะมีทิฟฟี่นะคะต่อมาก็มามียาญ้านะคะก็ตอนนี้ตอนนี้ซาร่ากับยายญ้ากับทิฟฟี่ก็อยู่ด้วยกันแม่กับลูกอยู่บ้าน ส่วนสาวดำจะเอาโตโตติดตัวมาได้สิบกว่าปีแล้วนะคะก็เรียกว่าแก่กันทั้งคู่นะคะซาร่าก็แก่อาโตโต,ตก็แก่แม่ก็แก่นะคะเรียกว่าแก่ทั้งแม่ทั้งลูกแล้ววินาทีนี้นะคะเพราะว่าน้องหมานี่าก็จะมีอายุใขรก็ประมาณสูงสุดก็จะประมาณยี่สิบคือประมาณนั้นอะนะก็ประมาณสิบแปดหรือยี่สิบปีเนี่ยแหละนะคะเราก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักนะคะด้วยความรัก สาวดังก็กำลังจะกลับบ้านนะคะแฟนกัที่รันทุกท่านกำลังจะกลับบ้านค่ะจะไปเยี่ยมตาเกี้ยงออกจากโกรงพยาบาลไม่ใช่ออกก็หมอก็ให้ออกเขาบอกว่าเขาอ่ะคือกินอะไรไม่ได้เลยแล้วอีกอย่างก็เหมือนกับว่าอ,อ่เอ,อ่เราไม่มีเราคือไปรักษาตามเขาเรียกตามตามคนไม่มีตงังค่ะนะคะพูดเนี่ยสาวน้ำพูดไม่ถูกนะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะนะคะถ้าเป็นคนมีตังค์ถ้าเป็นคนรวยเนี่ยก็ไม่ก็ต้องมีห้องนอนห้องพิเศษเอ้ยรูปร้านเล่นหลอนเต็มเพียบอย่างเงี้ยนะอันนี้ตาเกียงแกไม่มีใครก็มีแค่มีสาวดําคนเดียวที่ดูแลแกอยู่แล้วก็มีน้องโอกับสามีน้องโอกับแฟนน้องโอที่เขาดูแลเลี้ยงดูตาเกี้ยงอยู่นะคะก็คนเราเราไม่ว่าจะเป็นญาติกันหรือไม่ใช่ญาตินะคะจะขนาดัวครอบครัวเดียวกัน อ่าสามีภรรยากันนะคะก็ดูกันเท่าตามที่พอดูได้แล้วก็บางคนก็เลิกลากันไปแล้วอีกฝ่ายนึงรวยอีกฝ่ายนึงไม่รวยหรือรวยทั้งคู่หรือจนทั้งคู่ไม่เป็นไรก็มันขึ้นอยู่ที่ใจจิตใจที่จะได้ดูแลกันนะคะนี่สาวนํามาถึงไหนแล้วเนี่ย๋อ,อเหลืออีก18กิโลข้าอุดรเข้าวอุดรแล้วก็เลี้ยวขวาไปขอนแก่นพอเลี้ยวขวาไปขอนแก่นก็ไปนู่นแหละอะไรนำ้นำน้ำพอง น้ำพองแล้วก็ขอนแก่นเนาะน้ำพองขอนแก่นบ้านไผ่แล้วก็อำเภอเมืองพนถึงอำเภอเมืองพนก็เลี้ยวขวาไปอำเภอแวงน้อยค่ะถ้าเราไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวขวาแล้วถ้าตรงไปเลยก็นู่นแหละค่ะชัยภูมิค่ะแต่บ้านสาวดําก็เลี้ยวไปถึงพอไ,ไปถึงเมืองพนเลี้ยวขวาไปถึงอำเภอแวงน้อยเลี้ยวซ้ายตรงไปบ้านเจ็ดลิ้น ยังไม่ยังไม่ถึงเจ็ดนินก็นเลี้ยวขวาเพื่อเข้าบ้านส,สาวดำนะคะหมู่บ้านละหานนาตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะปเป็นบ้านสาวดำนะคะสาวดำก็เลยมาพูดให้แฟนขับฟังว่าตอนนี้กําลังจะเดินทางกลับนะคะเพราะต้องไปเยี่ยมตะเกียงตอนนี้หมอให้ออกมาแล้วนะคะแล้วก็มาที่โรงพยาบาลแวงน้อยเขาก็ไม่รับอีกนะคะสาวดำตัวไปถามนะคะเขาก็ไม่รับอีก ก็เลยเอาตะเกียงไปที่นาแล้วก็ตอนนี้เห็นว่าที่นามันอากาศมันปลอดโปร่งมันโล่งดีอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นคนแน่นการชิดดูวอยู่สองสามวันไม่ได้หลับแน่นอนเลยแล้วตะเกียงก็กินอะไรไม่ได้เลยหยอดน้ําก็ต้มหมึกเกลียืนไม่ได้อันไหนที่มันไหลลงคอแกก็อ้วกออกมาเหมือนเดิมนะคะคือว่าแกมันไม่ไม่รับไม่รับอาหารแล้วว่างั้นเถอะนะคะทีนี้ก็แกก็ไม่มีใครเขาเร่งด่วนไปตามอัตราพเานาะแฟนกับเนาะจ้า เราก็จะได้รีบไปก็จะไปจุดทูบบอกปู่องค์อาญายาดอกไม้ยาผักปู่ปางฮัตราชวงศ์ตั้งใจจะไปบนท่านนะคะจะไปบนท่านให้เด็กเกี้ยงหายจะไปถวายหัวหมูท่านถวายผลไม้ดอกไม้ทูบเทียนนะคะจะไปถวายดอกไม้ทูบเทียนเนาะดอกดอกไม้ทูบเทียนผลไม้อ่าไอกอาาอาญาา นางรำไม่ท่านด้วยเนาะนางรไม่ท่านด้วยให้ตาแก้งแกงหายนะคะแกก็คนอายุมากแล้วแม้ว่าเขาว่าเรานะถ้ากินอาหารไม่ได้เลยขนาดไม่ป่วยกินอาหารไม่ได้สักวันสองวันนี่แต่ตาโบแล้วนะคะตะรุ่นบกสิบกว่าปีขึ้นไปนะ่ะจะสุดโซมเร็วนะ่านผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นใครเราเรามีชีวิตยอยู่เราก็ดีกันไว้นะ มีชีวิตยอยู่สิ่งไหนพอดูแลช่วยเหลือจะจะจุนกันได้นะคะก็ดูแลช่วยเหลือเกือเก้อกูลกันเท่าที่กําลังเรามีค่ะไม่ว่าจะเป็นใครไม่จําเป็นเฉพาะจะเป็นญาติพี่น้องไม่จําเป็นเฉพาะจะต้องเป็นคนครอบครัวเดียวกันนะคะสาวดํดาก็ปฏิบัติแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรคะ่ะสาวดําช่วยเท่าที่ตัวเองพอช่วยได้ไม่เดือดร้อนและก็ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตามมีตามเกิดของเราแต่ขอให้ใจเราสะอาดบริสุทธิ์นะแฟนทัเนาะม,มาตลอนตลอนกับเจดแดงสองสามวันนะคะแล้วก็วันนี้ก็ตั้งใจจะไปก็พอ,อทราบข่าวอย่างนี้แล้วสาวดำก็บอกเจดแดงว่าเาว่าพี่จะไม่ได้ไปนะพี่จะเดินทางกลับบ้านแล้วออบอกแล้วนะคะเรา,าจะลัง ไม่มีอะไรนะคะไปกับการที่จะแน่นอนไม่มีอะไรที่จะกีรังยั่งยืนค่ะคิดถึงแฟนกลับทุทกท่านค่ะท่านผู้ชมคิดถึงในใจจริงนะคะเพราะว่าไปอยู่กับแฟนขับมาทุกวี่ทุกวันเนาะพูดคุยกันทุกวี่ทุกวันนะคะเดี๋ยวสาวดําจะอาจจะทําเป็นห้องอสวยๆน้อยๆน,นะคะมานั่งอยู่ในห้องมีจัดรายการมั่งร้องเพลงมั่งร้องหมอลลำมั่งเล่นกับแฟนขับมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ งจะดีนะถ้าไม่ต้องมาขับรถตลอดตลอดแล้วอีกอย่างเลขโชคลาภสาวดำก็คิดว่าจะไม่มาหาตรงไหนอีกนะคะก็คือจะต้องอยู่บ้านแล้วละก็เอาสูตรจากหลายๆอาจารย์นะคะที่เขาส่งมาให้เนี่ยค่ะสามสิบอาจารย์แต่มันก็เข้านะคะคัดเอาเฉพาะตัวเลขเด็ดๆที่มั่นใจนะคะแฟนกับทุาท,ท่าน สำหรับแฟนกัปตี่อยากจะได้จับเงินจับทองจับทนกับเสาดำพารวยนะคะหลวงพ่อหลวงปู่นะปู่ปูลปะะป่ลานโพนะคะปู่ลานโพก็บอกมาแล้วนะคะบอกว่าให้บูชา5 9 0กสิบาทเพราะเป็นจับทนแล้วการทีเ่เก็บรักษาก็คือให้เอาจับทนเนี่ยจับเงินจับทองนั่นแหละคะ่ะแต่เป็นจับทนนะคะเอาท่านบอกว่าให้เอาใส่ในกระเป๋าตังค์แล้วก็เอาแบงค์พันนะ่ะ ใส่ไว้ด้วยกันแต่ไม่ให้เอาแบงค์พันนั่นใช้นะคะอย่าไปใส่แบงค์แบงค์น้อยๆนะคะเพราะว่าแล้วก็ไม่ต้องเอาน้ําเขียวน้ําแดงน้ําอะไรไปถวายท่านนะคะจะมีอย่างเดียวเฉพาะ,ะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ

ทุกท่านวันนี้เป็นวันที่10กรกฎาคมพศ2563จ้าก็พบปะก,ก,กันกับสาวดำพารวยกันอีกเหมือนเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลงกังแใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะช่องสาวดำพารวยปเป็นเพียงสื่อกลางแนะนำแนวทางให้แฟนคลับทุกท่านได้หาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะเผื่อว่าเราจะได้มีโชคงเลลาบอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะเพราะแฟนคลับเนาะเราก็มีความหวังเนาะ วันนี้สาวดำพาเรือกำลังเดินทางกลับนะคะเข้ามากับลูกชายเหมือนเช่นเคยนะคะนี่ลูกชายสาวดำนอนหลับนะคะนะคะ mm. ไปไหนมาไหนก็กับสาวดำตลอดลูกชายสาวดำนะคะ mm. ชีวิตสาวดำก็มีอย่างนี้ลคะค่ะจะไปไหนมาไหนก็ไปกับลูกโตโต้นะคะไปกับลูกโตโต้ไปด้วยกันตลอดนะคะลูกชายก็จะหลับอยู่ข้างๆตลอดนะคะ อันนี้ก็นอนลับลืมละนะคะแฟนกลับที่รักจ๋าชีวิตของคนเรานั้นไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็มีความสุขอยู่กับครอบครัวคะ่ะบางคนก็มีความสุขมีความสุขอยู่กับชีวิตอ่าส่วนเป็นคนที่มีความสุขก,กับชีวิตของตัวเองหมายความว่ามีความสุขก,กับชีวิตของของใครของแต่ละคนอนะไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็มีเพื่อนมีฝูงอยู่กับคนกลุ่มมากบางคนก็อยู่สี่ส้าคนบางคนก็อยู่ตัวคนเดียวเลยนี่แหละบางคนก็คือสาวดำนี่แหละค่ะบางคนนั้นะ <c oughs> นะคะอยู่คนเดียวทั้งชีวิตเลยสาวดำนะคะวันนี้ก็จะกลับบ้านนะคะไปเยี่ยมตะเกียงนะคะเป็นว่าว่าป็นมากได้ค่ะว่าเป็นหนักเลยนะคะสาวดำก็เดินทางมาใกล้ๆใกล้จะเข้าบูดรแล้วเนี่ยนะคะ ก็เมื่อจกพักได้โทรไปถามข่าวแล้วก็บอกว่ากินข้าวกินน้ําไม่ได้เลยได้สี่ห้าวันแล้วซึ่งหมอโรงพยาบาลขอนแก่นไปอยู่สามสี่วันนะคะวันเมื่อวันก่อนนี่สาวดําก็ส่งเงินไปให้อเป็นค่าใช้จ่ายห้าพันนะคะสองวันเมื่อวานนี้สาวดำก็อไปให้อีกสามพันนะคะเพราะว่ามีมีค่าใช้จ่ายเพราะว่ายากเก่งคุณพ่อคุณแม่ยากเก้งก็เสียหมดนะคะเมียแกมีเมียสองคนก็ เสียหมดั้สงสองคนนะคะสาวดำก็เลยให้น้องโอนนะคะรับมาเอามาอยู่ด้วยเอามาเลี้ยงดูนะคะเอามาเลี้ยงดูปูเสือนะคะถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เ,เลี้ยงได้ดูแลกันมาก็ไม่ไม่มีปัญหาสําหรับจิตใจของสาวดํานั้นสะอาดบริสุทธิ์ขุด่องนะคะ,ะเจตนาของสาวดานี่เจตนานขาวสะอาดนะคะซึ่งหญ่แก้งก็ไม่มีทางไปนะคะไม่มีใครเลยนะคะญาติพี่น้องก็ไป ไม่มีเลยนะคะก็มีแค่สาวดำนะคะสาวดำจะก็เลยให้น้องโอเนี่ยไปรับมาอยู่ด้วยนะคะเอามาอยู่ได้สิบปีแล้วทีนี้ก็มาอาอยู่กับน้องโอได้สิบปีนั่นแหละคะ่ะก็เลยเอาไปอยู่สาวดำให้ออกไปอยู่ที่นานะคะเพต,ตอนนี้ใจเย้นก็เป็นหนักนะคะ สาวดาก็ช่วยได้เท่าที่สาวดําพอจะช่วยได้นะคะเพราะสาวดําก็ไม่ใช่คนรวยนะคะไม่ใช่คนรวยจะแต่เป็นคนที่อพออยู่พอกินธรรมดาะคะ่ะสาวดําก็อยู่คนเดียวมาตลอด30มสิเอ่อสามสิบกว่าปีที่สาวดําอยู่คนเดียวมานะคะสามสิบเจ็ดสามสิบแปดปีนี้แหละนะคะแต่ก่อนก็ไม่ได้อยู่กับน้องหมานะอยู่คนเดียวเลยนะคะน้องน้องหมานี่สาวดาเพิ่งมาเลี้ยงเมื่อประมาณสิบ สิบหกสิบเจ็ดปีนี่เองนะคะก็เลี้ยงเนี่ยไอ้ที่เลี้ยงนี่ก็เลี้ยงด้วยความรักจริงๆปลกรักจริงๆค่ะรักจนเอามาเลี้ยงอ่ะนะคะจะเอามาเลี้ยงเป็นคือคืออ่าสาวดำจะไม่ไม่ใช่รักพ่่มเพื่อนะคะแต่รักรักทุกทุกสิ่งที่มีชีวิตแต่ที่เราจะเอามาเลี้ยงเนี่ยเราก็เอามาเท่าที่เราจะเอาหอบหิ้อยู่ไปไหนมาไหนด้วยได้มีเวลาดูแลเขาอย่างซาร่ากับซา,า,าร่าก็คือเมียเมียของโตโ,โต้นะคะ เมียของโตโต้สาวดำก็ให้เขาแต่งตง,งานเมื่อตอนอโตโต้อายุปี1 0 15 16เดือนนี่แหละเราส่วนยาส่วนซาร่าสาวดำก็เอาไปซื้อมาตั้งแต่อายุ1เดือนจนได้8 9เดือนน่ะนะคะเขาก็ถึงได้มีลูกด้วยกันนะคะก็แต่งงานใ้เขาตอนนั้นแหละอนก็มีลูกด้วยกัน,นะคะ่ะมีทิฟฟี่นะคะต่อมาก็มามี ยายญานะคะก็ตอนนี้ตอนนี้ซาร่ากับยายญากับทิฟฟี่ก็อยู่ด้วยกันแม่กับพู่มอยู่บ้านส่วนสาวดำจะเอาโตโต้ติดตัวมาในสิบกว่าปีแล้วนะคะก็เรียกว่าแก่กันทั้งคู่นะคะซาร่าก็แก่อ่าโตโต้ก็แก่แม่ก็แก่นะคะเรียกว่าแก่ทั้งแม่ทั้งลูกแล้ววินาทีนี้นะคะเพราะว่าน้องหมานี่ก็จะมีอายุไขก็ประมาณสูงสุดก็จะประมาณ2ี่สิบคือ ประมาณนั้นนะ่ะนก็ประมาณ18หรือ20ปีเนี่ยแหละนะคะเราก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักนะคะด้วยความรักเราดังก็กำลังจะกลับบ้านนะคะแฟนกับพี่รักท,ทุกท่านกำลังจะกลับบ้านก็จะไปเยี่ยมตาเกี้ยงออกจาโกโรงพยาบาลไม่ใช่ออกแล้วก็หมอเขาให้ออกเขาบอกว่าเขาอ่ะคือกินอะไรไม่ได้เลยแล้วอีกอย่างก็เหมือนกับว่า่าเ,เ,เราไม่มีเราคือไปรักษาตามเขาเรียกตาม ตามคนไม่มีตังค์อ่ะนะคะพูดเนี่ยนสาธารพูดไม่ถูกนะคะก็แน่นอนอยู่แล้วลหละนะคะถ้าเป็นคนมีตังค์ถ้าเป็นคนรวยเนี่ยก็ไม่ก็ต้องมีห้องนอนห้องพิเศษเอ้ยลูกหลานเลี้หล่นหลอนเต็มเพียบอย่างเงี้ยนะอันนี้ตาแกงแกไม่มีใครก็มีแค่มีสาวดําคนเดียวที่ดูแลแกอยู่แล้วก็มีน้องโอกับสามีน้องโอกับแฟนน้องโอที่เขาดูแลเลี้ยงดูตาแกงอยู่นะคะ ก็คนเราเราไม่ว่าจะเป็นญาติกันหรือไม่ใช่ญาตินะคะจะขาผัวครอบครัวเดียวกันสามีภรรยากันนะคะก็ดูกันเท่าตามที่พอดูได้แล้วก็บางคนก็เลิกลากันไปแล้วอีกฝ่ายนึงรวยอีกฝ่ายนึงไม่รวยหรือรวยทั้งคู่หรือจนทั้งคู่ไม่เป็นไรก็มันขึ้นอยู่ที่ใจจิตใจที่จะได้ดูแลกันนะคะนี่สาวดำมาถึงไหนแล้วนะเนาะเหลืออีก18กิโลข้าอุดรเข้าวอุดรแล้วก็เลี้ยวขวาไปขอนแก่น พอเลี้ยวขวาไปขอนแก่นก็ไปนู่นแหละอะไรน้ำน้ำพองแล้วน้ำพองแล้วก็ขอนแก่นเนาะน้ำพองขอนแก่นบ้านไผ่แล้วก็อำเภอเมืองพลถึงอำเภอเมืองพลก็เลี้ยวขวาไปอำเภอแวงน้อยค่ะถ้าเราไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวขวาถ้าตรงไปเลยก็นู่นแหละค่ะเออชัยภูมิค่ะแต่บ้านสาวดำก็เลี้ยวไปถึงพอไปถึงเมืองพลเลี้ยวขวาไปถึงอำเภอแวงน้อยเลี้ยวซ้ายตรงไปบ้าน จ็ดลิ้นยังม่ยังไม่ถึงเจ็ดลิ้นก็เลี้ยวขวาเพื่อเข้าบ้านสาวดำนะคะหมู่บ้านละหานนาตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะเป็นบ้านสาวดำนะคะสาวดำก็เลยมาพูดให้แฟนขับฟังว่าตอนนี้กําลังจะเดินทางกลับนะคะเพราะต้องไปเยี่ยมตะเกียงตอนนี้หมอให้ออกมาแล้วนะคะแล้วก็มาที่โรงพยาบาลแวงน้อยเขาก็ไม่รับอีกนะคะสาวดำตัวไปถามนะคะเขาก็ไม่รับอีก ก็เลยเอาตะเกียงไปที่นาแล้วกันตอนนี้เห็นว่าอาทีนามันอากาศมันปลอดโปร่งมันโล่งดีอยู่ที่โรงพยาบาลคนแก่นคนแน่นการชิดูวอยู่สองสามวันไม่ได้หลับแน่นอนเลยแล้วตะเกียงก็กินอะไรไม่ได้เลยหยอดน้ํเกาต้มหมึกเกลกืนไม่ได้อันไหนที่มันไหลลงคอแกก็อ้วกออกมาเหมือนเดิมนะคะถือว่าแกมันไม่ไม่รับไม่รับอาหารแล้วว่างั้นเถอะนะคะทีนี้ก็แกก็ไม่มีใครเขาเร่งดูบอลใบประจํอัตภาพเนาะแฟนกับเนาะจ้า เราเราก็จะได้รีบไปก็จะไปจุดทูบบอกปู่องค์อาจาดอกไม้ญาปูะปุก์อา,าจารราชวงศ์เนี่ยตั้งใจจะไปบนท่านนะคะจะไปบนท่านให้เด็กเกี้ยงหายจะไปถวายหัวหมูท่านถวายผลไม้ดอกไม้ทูบเทียนนะคะจะไปถวายดอกไม้ทูบเทียนเนาะดอกดอกไม้ทูบเทียนผลไม้ นางรำให้ท่านด้วยเนาะนางรำให้ท่านด้วยให้ตะแกีงแกหายนะคะแกก็คนอายุมากแล้วแม้ว่าเขาว่าเรานะถ้ากินอาหารไม่ได้เลยขนาดไม่ป่วยกินอาหารไม่ได้สักวัน2วันนี่แตาต,ตาโบแล้วนะคะตารุ่น6กสกว่าปีขึ้นไปนะ่ะจะสุดโทมเร็วนะ่านผู้ชมนะาจะเป็นใครหรอเรามีชีวิตอยู่เราก็ดีกันไว้นะ มีชีวิตยอยู่สิ่งไหนพอดูแลช่วยเหลือเจอะเจอจุนกันได้นะคะก็ดูแลช่วยเหลือเกือเกอเก้อกูลกันเท่าที่กําลังเรามีค่ะไม่ว่าจะเป็นใครไม่จำเป็นเฉพาะจะเป็นญาติพี่น้องไม่จําเป็นเฉพาะจะต้องเป็นคนครอบครัวเดียวกันนะคะสาวดําก็ปฏิบัติปฏิิบัตแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะสาวดําช่วยเท่าที่ตัวเองพอช่วยได้ไม่เดือดร้อนและก็ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิน้นนะคะ แตามมีตามเกิดของเราแต่ขอให้ใจเราสะอาดบริสุทธิ์นะแฟนคลับเนาะ,ะมาตลอดตลอดกับเจเดแดงสองสามวันนะคะแล้วก็วันนี้ก็ตั้งใจจะไปก็พอ,อทราบขา่าวอย่างนี้แล้วสาวดาก็บอกเจเดแดงว่าเาว่าพี่จะไม่ได้ไปนะพี่จะเดินทางกลับบ้านแล้วอ,อ่บอกแล้วนะคะเราเพิก็จะรั ไม่มีอะไรนะคะแฟนคลับจะดีจะแน่นอนไม่มีอะไรที่จะกีรังยั่งยืนค่ะคิดถึงแฟนกลับทุกทุกท่านค่ะท่านผู้ชมคิดถึงในใจจริงนะคะเพราะว่าไปอยู่กับแฟนคลับมาทุกวี่ทุกวันเนาะพูดคุยกันทุกวี่ทุกวันนะคะ mm hmm. เดี๋ยวสาวดําจะอาจจะทําเป็นห้องอสวยๆน้อยๆน,นะคะมานั่งอยู่ในห้องมีจัดรายการมั่งร้องเพลงมั่งร้องหมอลำมั่งเป็นกับแฟนคลับมั่งอะไรอย่างเงี้ยเนะ คงจะดีนะถะ้ไม่ต้องมาขับรถตลอดตลอดแล้วอีกอย่างเลขโชคลาบสาวดำก็คิดว่าจะไม่มาหาตรงไหนอีกนะคะก็คือจะต้องอยู่บ้านนั่นแหละก็เอาสูตรจากหลายๆอาจารย์นะคะที่เขาส่งมาให้เนี่ยค่ะสามสิบอาจารย์แต่มันก็เข้านะคะคัดเอาเฉพาะตัวเลขเด็ดๆที่มั่นใจนะคะแฟนกับนทุกท่าน สำหรับแฟนคาร์ตี่อยากจะได้จับเงินจับทองจับทนกับเสาดำพารวยนะคะหลวงพ่อหลวงปู่นะปู่ปูลปะะป่ลานโพนะคะปู่ลานโพก็บอกมาแล้วนะคะบอกว่าให้บูชา5 9 0สิบาทเพราะเป็นจับทนแล้วการทีเ่เก็บรักษาก็คือให้เอาจับทนเนี่ยจับเงินจับทองนั่นแหละคะ่ะแต่เป็นจับทนนะคะเอาท่านบอกว่าให้เอาใส่ในกระเป๋าตังค์แล้วก็เอาแบงค์พันน่ะ ใส่ไว้ด้วยกันแต่ไม่ให้เอาแบงพันธนันใช้นะคะอย่าไปใส่แบงค์แบงน้อยๆน,นะคะเพราะว่าแล้วก็ไม่ต้องเอาน้ําเขียวน้ําแดงน้าอะไรไปถวายท่านนะคะก็จะมีอย่างเดียวเฉพาะาเดี๋เจ้าหน้าที่ตำรวจ หมอพ hmm. ี่พี่่ายพี่ไทยไอพี่ไทยคลิปจ้ะเอาลงปั๊บปั๊บปั๊บพี่ไทยคลิปทำข่าวจ้ะกก่ิันครบจ้าจ้า